สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ หลายๆท่านนะครับ คงจะจำตู้เรือไททานิกได้นะครับ เพราะว่า เขาโดนน้ำท่วมนะครับที่พื้นแล้วก็ผมไม่ได้หนุนยกสูง ก็เลยทำให้เขา ย้ายนะครับ ย้ายที่ไหลลอยเป็นเรือนะครับ มาชนกับฝาผนังอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เราได้ลงคลิป ของตู้ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ด้วยเหตุที่ผม มีเวลาน้อยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ขยับ ย้ายไปไหนนะครับ เลยปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ ก็เลยยัง รอ ที่จะขยับขยายนะครับ เพราะว่าคงจะต้องรื้อหลายอย่าง เดี๋ยวเราเข้ามาชมภายในตู้กันนะครับ ตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ด อย่างที่บอกนะครับ ว่าเขาโดน แสงแดดที่เหมาะสมนะครับ ชุดนี้นี่ผมเคย ตัดใบ ที่เขาเสียนะครับ ทิ้งหมดเลย เพราะว่าเขาโดนแดด แรงจัด แล้วพอย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ สักพักหนึ่งเนี่ย ใบ เขาก็เริ่ม เหี่ยว แล้วก็มีใบเสียครับ ผมก็เลยจัดการ ตัดใบออกหมดเลยนะครับ ใบที่เสีย ตัดทั้งก้านเลยนะครับ เป็นเมืองเกาะเกร็ดเจน1นะครับ วันก่อนได้รีวิว เมืองเกาะเกร็ดเจน1กับเจน2ไป ก็หวังว่าหลายๆท่านก็คงจะแยกออกแล้วนะครับ เขาก็ มีใบที่แตกต่างกันกับเจน2อยู่นะครับ ผมได้ตัด ใบที่เสียออกหมดเลยนะครับ ออกทุกต้นเลย อย่างในรูปที่ผมขึ้นให้ชมนะครับ ก็คือใบที่เสียหรือไม่สวยหรือเหี่ยวเนี่ย ตัดออกทั้งก้านเลยครับเพื่อ ให้เขางอกขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ1 เดือนได้ครับ เขาฟื้นแล้วนะครับ เริ่มมีใบใหม่ทยอยแทงขึ้นมาครับดูอย่างต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้ก็ด่างสวยงาม นี่นะครับ ใบใหม่ แล้วก็มีหน่อออกมาด้วย นะครับ ใบที่เราเสียเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ให้เขามาฟื้นฟู เลี้ยง ใบเสียหรอกครับ ตัดออกได้เลย เรามาดูกันอีกต้นนะครับใบนี้ด่างสวยงามมาก นี่ครับ ตัดออกหมดเลย เดี๋ยวให้เขาสร้างใหม่สร้างหลอดใหม่ขึ้นมา ต้นนี้ ก็ใบด่างนะครับ มีความงามของเมืองเกาะเกร็ด ถือว่า เทพนะครับเอานี่ก็มีหน่อแล้ว หน่อออกมาแล้วนะครับหน่อก็ด่าง จะเรียกว่าเป็นเทคนิคหรือ เคล็ดลับอะไรก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่า หลักการของผมก็คือ ตัดออกไปธรรมดาเนี่ยแหละครับตัดทิ้งเลย ทำใจยากนิดนึงนะครับแม้ว่าจะใบสวย ขนาดไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเสียมีช้ำน้ำหรือว่าขึ้น รา หรือหงิกงอ ผมตัดเลยครับ ให้เขาสร้างขึ้นมาใหม่ ต้นนี้เป็นต้นแยกหน่อนะครับ เพิ่งแยกหน่อออกมาได้ลงคลิปไปแล้วก็เริ่มโตแล้วครับ เดี๋ยวก็คงมีหลอดใหม่ๆมาให้เห็นนะครับด่างสวยงามมาก เมืองเกาะเกร็ดเจนหนึ่ง ตอนนี้ก็มีหน่อแล้ว ถึงจะด่างน้อยแต่ด่างนะ ต้นนี้ก็มีหน่อโผล่ออกมาเช่นกันนะครับหลายหน่อเลยยังไม่ได้แยกนะครับ ไว้ เรียบร้อย มีเวลาดีๆแล้วก็จะจับออกมาแยกนะครับ เมืองเกาะเกร็ด ใบนี้ด่างสวยสวยงามสุดๆ ด่างทุกใบเลยนะครับต้นนี้พร้อมเป็นแม่พันธุ์และมีหน่อด้วยหน่อก็ด่าง2ต้นนะครับ ต้นนี้ไม่ใช่ นี่ก็เป็น หน่อเมืองเกาะเกร็ดอีกต้นหนึ่งครับ ที่ ได้ลงคลิปไว้นะครับ เขามีทั้งหน่อและทั้งหัว ที่ใหญ่มากเลยนะครับเท่าไข่ไก่เลย ต้นโน้นเหลือแต่ตอนะครับผมตัดเลยนะครับ รอ สร้างใบใหม่ ไม่ใช่เคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรนะครับ เราดูแล้ว ไม่ค่อยสบายตา นะครับก็ ใครจะทำตาม ก็ทำใจนิดนึงนะครับ แรกๆก็เสียดายครับแต่ว่า เราได้กลับคืนมา ได้ต้นที่ เขาฟื้นฟูตัวเองได้นะครับ และเขาก็อาจจะมีหัวที่ใหญ่ขึ้นด้วย นะครับ ลองทำนะครับ นี่ก็เป็นหน่อเหมือนกันนะครับเมืองเกาะเกร็ด แยกหน่อออกมาครับ เรียกได้ว่า ตู้นี้เป็นว่าที่แม่พันธุ์นะครับ ของเมืองเกาะเกร็ดเจน1
ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันด้วยนะครับ จะนำเรื่องราว เทคนิควิธีการเลี้ยงบอนสีนะครับ เอามาแบ่งปัน เก็บความรู้ข้อมูลกันครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook รังบอนคอนหวันด้วยนะครับ จะมีบอนสีสวยๆลงจำหน่ายนะครับ แบ่งปันจาก ที่เราได้ขยายทำจำนวนนะครับ เมืองเกาะเกร็ดก็เดี๋ยวคงจะได้มีแบ่งปันเร็วๆนี้ครับเพราะว่าชิ้นผ่ากำลัง เริ่มงอกมาอีกหนึ่งชุดหนึ่งนะครับ คัดไม้จำหน่าย ราคาก็ตามหน้าไม้ของเขานะครับ หวังว่าทุกท่าน คงจะมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ ฝากติดตาม รังบอนคอนหวันด้วยครับ สวัสดีครับ